สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู่ไทยแลนด์ครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับการทำปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักง่ายๆ ภายในบ้านหรือครัวเรือนของเรานะครับ โดยที่เราไม่ได้ไปซื้อปุ๋ยข้างนอกเลยนะครับ เป็นการทำปุ๋ยแบบอินทรีย์นะครับ แบบออร์แกนิกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับคือเศษอาหารที่เรากินเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกผลไม้ หรือว่าจะเป็นพวกกระดูกสัตว์นะที่มีทั้งแคลเซียมและโปรตีนสูง แล้วก็พวกน้ำหวานที่เราเนี่ยฮะไม่ได้โฆษณานะครับ เป็นน้ำหวานที่เราเหลือกินเหลือทิ้งแล้ววางทิ้งไว้นะครับ จนบูดเน่าแบบนี้นะครับ อ่า เป็นแหล่งของน้ำตาลนะและสารอาหารบวกกับอ่าเปลือกพืชนะครับ ที่มีทั้งน้ำตาลมีทั้งตัวหลังก็คือ เค สูงนะครับ โพแทสเซียมสูงเนาะที่จะช่วยทำให้ผลดกนะครับ นี่แล้วก็พวกไนโตรเจนนะครับ ที่มาจากพวกเนื้อสัตว์ต่างๆที่เหลือนะครับ นี่ดักนุ่งดักแด้นี่เป็นโปรตีนนะครับ ที่จะให้ไนโตรเจนนะครับ มีทั้งอ่าเป็นธาตุอาหาร เอ็น พี เค เนาะไนโตรเจน ฟอสฟอรัสอ่าแล้วก็โพแทสเซียมนะครับ นี่เราจะทำการเอามาหมักนะครับ นี่ก็คือเป็นถังหมักของผมนะครับ นี่สองถังนี้นะ การหมักของผมก็คือง่ายๆครับ เอากากน้ำตาลหรือน้ำตาลนะครับ ที่เป็นหัวเชื้อของเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมาคลุกเคล้ากับเศษอาหารพวกนี้แหละ พวกเชื้อจุลินทรีย์มาจากไหนก็มาจากอันในอากาศมาจากในมือ มาจากที่มันอยู่ตามดินตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะกินน้ำตาลน้ำตาลก็จะแตกตัวย่อยอ่าย่อยสลายพวกพวกซากพืชซากสัตว์เนี่ยให้เป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับ แล้วก็แตกตัวแยกตัวออกมาเป็นลูกเป็นเหลนเป็นหลานของเชื้อจุลินทรีย์นะครับ อย่างเยอะเลยนะครับทำแล้วก็พวกลูกหลานเนี่ยมันก็จะทำการช่วยกันย่อยช่วยกันกินนะครับทั้งน้ำตาลกากน้ำตาลที่เราผสมคลุกเคล้าเข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ ซึ่งเราสามารถตักรดต้นไม้ของเราให้เจริญงอกงามได้ สร้างความยุ่ยทำให้ดินเป็นโปร่งหรือระเบิดหน้าดินทำให้จากดินแข็งก็กลายเป็นดินร่วนได้ทำให้รากพืชรากรากพืชเนี่ยสามารถชอนชัยไปในดินได้อย่างง่ายดายนะครับผมเมื่อดินของเรานั้นมันร่วนนะครับ มีธาตุอาหารมีสารอาหารเนาะมันก็เจริญงอกงามอ่ะโอเค มาดูวิธีการหมักของผมนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ เปิดถังหมักครับนี่เป็นไงฮะนี่คือเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้อราที่ทำการย่อยเศษพืชเศษสัตว์เอเศษพืชเศษอาหารของผมนะ แล้วก็ต้นกล้วยที่มัน เอ่อออกออกผลแล้วนะครับ แล้วผมก็ตัดมาแล้วก็มาซอยซอยแล้วก็มาหมักนะครับ เราก็จะได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ต้นกล้วยมาด้วย แล้วก็นี่ครับ นี่เศษอาหารทิ้งลงไปครับผม ทิ้งลงไปเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ชานมของเรานะครับ ทิ้งลงไปมีทั้งน้ำตาลอยู่ในนี้อยู่ด้วยนะครับ นี่ นี่ช่วยเร่งนะครับ ช่วยเร่ง เห็นไหมฮะ ง่ายไหมครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับของเรา นั่นก็คือ นี่ฮะ ไม้คนของเรานั่นเองนะครับผม ทำการคนครับผม คนอ่าจะเห็นได้ว่าในนี้นะครับ มีเชื้อจุลินทรีย์ของขี้วัวด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้ขี้วัวนะครับ มัดใส่ถุงเนี่ยฮะ ถุงตาข่ายนะครับ นี่ถุงตาข่ายนะ เป็นถุงที่เขาเย็บขายถุงละสิบบาทเนี่ยแหละครับ ผมก็มาใส่ขี้วัวมัดปากลงไปนะครับ แล้วก็เอามาหมักไปพร้อมๆนะครับ เพิ่มไนโตรเจนให้กับปุ๋ยหมักของเรานะครับ ส่วนนะกากเนี่ย เดี๋ยววันหนึ่งนะครับ เราก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักไม่กลับกองแม่โจ้นะครับผม แบบตรงนั้นนะครับ นี่เนี่ยเราก็จุ่มเข้าไปฮะ นี่ เห็นไหมฮะถ้ามันเหม็นมากๆนะครับ เราก็ใช้กากน้ำตาลครับ ซึ่งพ่อตาผมมีนะครับผม นี่เขาเอามาให้กากน้ำตาลเป็นแกลลอนเลย เอ่อใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณแก้วนึงนี่แหละ เอามาใส่นะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์มันมีอาหารเพียงพอ แล้วก็ทำให้กลิ่นของอาหารเนี่ย ที่มันบูดเน่าเนี่ย มันไม่เหม็นครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นเทคนิคบ้านๆนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะนะครับ เอามาแชร์เอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปการเกษตรแบบนี้แบบพึ่งพาตัวเองนะครับลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านเนาะแล้วก็ปลูกผักไว้กินเอง ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทำง่ายไหมล่ะเนี่ย คนๆน่ะจุ่มลงไปฮะเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายโดนเชื้อจุลินทรีย์ย่อย จากนั้นเราก็ปิดฝาหมักเอาไว้ครับผมแฮ่ทำง่ายไหมล่ะ